แปลไทยโดยเพจกีวีมังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ สองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง สามทุ่มห้านาที โอ้ยเหม็นจัง เลิกสูบได้แล้ว ควันเต็มห้องไปหมดแล้วเนี่ย หายใจไม่ออก เออได้ได้คุณใจเป่ยเย่พูดแล้วนะ พวกเราเลิกสูบบุหรี่กันได้แล้วล่ะ แล้วก็เปิดหน้าต่างระบายอากาศหน่อยดีกว่านะ หรือว่าเขา ไม่ฉันห้ามคิดมากเด็ดขาด คนแบบนั้นก็จะสั่งให้คนอื่นเลิกสูบบุหรี่เพื่อฉันทำไมกันเลยยะ เสี่ยวเอ๋อ นายรีบสั่งให้หนูลู่ไปดินเหล้าให้คุณจูเร็ว ฉันเตือนนายไว้ก่อนเลยนะ ว่าเรายังไม่ได้เซ็นสัญญานะ แต่นายทำเรื่องนี้พังแล้วก็โปรเจกต์ของเราจะต้องยุติทั้งหมด หยุดแล้วยังไงล่ะ ผมไม่ทำเรื่องแบบนั้นหรอกนะ แก ไม่ทราบว่าคุณหนูท่านนี้เป็นใครเหรอครับ หน้าตาเหมือนดาราในวงการเลยนะครับเนี่ย คุณจู นี่เป็นเพื่อนสนิทของลูกสาวของเสี่ยวเหอนะครับ เธอชื่อ ลู่ซี เออเหรอ ลู่ซีใช่ไหม ชื่อเพราะจังเลยนะ ลู่ซี คุณจูก็ชื่นชมเธอนะ รินเหล้าก็สักแก้วได้ไหมล่ะ ผอ คุณ ได้สิคะ ถ้าเกิดว่าฉันรินเหล้าแก้วนี้ให้แล้ว คุณจูก็จะยอมเซ็นสัญญาลงทุนร้อยล้าน นั่นให้ใช่ไหมล่ะคะ คุณลูก เหล้านี่แก้วละร้อยล้านเลยเหรอ คิดมูลค่าตัวเองสูงไปหรือเปล่า แล้วคุณจูจะยังไงล่ะคะ ดื่มแก้วนี้ให้หมดก่อน แล้วเราค่อยคุยกันนะ ถ้าเธอทำให้ฉันมีความสุขได้ แล้วฉันก็จ่ายเงินร้อยล้านกับเธอฟรีๆเลยเอาไหมล่ะ คุณจูคะ เงินแก้วนี้ฉันดื่มให้คุณค่ะ เออผมประทับใจในตัวคุณเหลือเกิน คุณช่วยมานั่งข้างผมได้ไหม ได้สิคะ ชิ คิดจะดูถูกคนอย่างฉันเหรอ คอยดูแล้วกัน เจ๊สั่งสอนแกเอง ลูลูอย่าไปเลยนะ ไม่เป็นไรนะไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวก่อน คุณมีอะไรเหรอคะ ตัดออกได้เลย ผมจะลงทุนสามร้อยล้านในโครงการนี้เอง สามร้อยล้าน สามร้อยล้านเลยเหรอ คุณใจเป่ยเย่ คุณพูดจริงหรือเปล่าครับ คุณจะลงทุนสามร้อยล้านจริงๆเหรอ ผมดูเหมือนคนที่กำลังล้อเล่นอยู่หรือไง ไอ้ยาคุณใจเป่ยเย่ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ คิดจะขอบคุณผมตอนนี้มันยังเร็วไป แต่ว่าจริงไหมล่ะเยเด็กน้อย หนูลูกรีบเอานี่ไปให้คุณชายเป่ยเย่เร็วแต่บ้านนี่เขาคิดจะเล่นอะไรอีกเนี่ย คุณจงใจงั้นเหรอ ฉันเป็นคนจริงจัง ไม่เคยล้อเล่นกับอะไรอยู่แล้ว ถ้าดื่มหมดขวดนี่ ก็รับเงินไปสามร้อยล้าน เอ๊ะ คุณจูคิดว่าไง ในเมื่อคุณอยากจะลงทุนในโปรเจกต์นี้ งั้นก็เชิญเลยครับ ยังจะมามัวจ้องหน้าฉันอยู่ทำไม ทำไมยังไม่รีบดื่มให้หมดอีกสามร้อยล้านเลยนะ หุบปากเน่าๆของคุณไปเถอะค่ะ คนอย่างคุณมันไม่สมควรที่ได้เอ่ยแม้กระทั่งชื่อของฉันเลยด้วยซ้ำ เฮ้ยเธอเธอ แบบนี้สิถึงจะเป็นคนที่ฉันรู้จัก ก่อนหน้านี้เอาแต่ทำเสียงเล็กเสียงน้อย ไม่เหมาะสมกับเป็นเธอเลย ฉันจะดื่มไวน์ขวดนี้ให้หมดค่ะ และหวังว่าคุณเป่ยเย่จะไม่กลับคำพูดนะคะ อ่าหนูลูกเงินสามร้อยล้านนี่ผมต้องรบกวนแล้วล่ะ ผู้อำนวยการ นายน่ะหุบปากไปเลย ไม่อยากได้เลยสามร้อยล้านนะ ไม่อยากทำโปรเจกต์นี่มาจบๆเรื่องไงวุ่นวายอยู่ได้ หนูลูกรีบดื่มเร็ว นี่ ปัวเออ เออเออเออ ไปตายซะเถอะแกนะ เออขอมีสาระสักนิดนึงนะจ๊ะ ลูกเตะสปาร์ตันหรือที่เรียกว่าสปาร์ตันคิกนั้นเป็นท่าการต่อสู้ที่อันตราย ทุกท่านอย่าเลียนแบบนะคะ เพราะว่าเราจะทำแทนเอง <laughs> ไออ่อนเอ้ย ลูลูเท่มากเลยอะ เออเออ เวทเอ้ยตีนหนักขนาดนี้ ยกให้เป่ยเย่ก็แล้วกัน เออเธอจะกล้าดียังไง อย่ามาดูถูกลูกเตะของฉันก็แล้วกันนะ ฉันไม่ได้ใช้บ่อยนักหรอกนะ เรื่องที่เธอดื่มเหล้าแต่เธอไม่ดื่มก็ช่างเถอะ แต่นี่เธอกล้าทำร้ายคนต่อหน้าเขา เธอนี่ไม่ให้เกียรติก็เลยนะ <laughs> แล้วยังมัวยืนทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ ทำไมยังไม่รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลอีก จะรอให้เขาลุกขึ้นมาเองก่อนหรือไงล่ะคะ เออจะใจพาโรงพยาบาลก่อน ผอ.เข้มแข็งไว้ก่อนนะครับ ลูลู ฉันไม่เป็นไร เธอไม่ต้องห่วงนะ คุณลุงคุณนะ กลับไปก่อนนะคะ ไงล่ะ เราจะปล่อยให้เธออยู่ที่นี่คนเดียวได้ยังไงล่ะ ความสามารถฉันมีเยอะจะตาย แล้วพวกเขาก็ไม่กล้าทำอะไรฉันหรอกนะ อีกอย่างนะต้ามิง จือเจยเป่ยอ่ะเขาก็อยู่ที่นี่ทั้งคนไม่ใช่เหรอ อาสีก็อันตรายไม่แพ้กันหรอกนะ แล้วคนอื่นก็ดูเหมือนไม่ใช่คนดีเลยสักคน ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวอีกสักพักฉันค่อยส่งข้อความหาจือเจิงจิ้ง แล้วให้เขามาหาฉัน ฉันจะได้มีข้ออ้างหาทางกลับบ้านยังไงล่ะ แค่นี้คนอื่นก็ไม่กล้าพูดอะไรแล้วล่ะ อืม ก็ได้ พ่อคะงั้นเราไปดูผู้อำนวยการสักหน่อยดีไหมคะ ยังไงการที่เขาบาดเจ็บก็เพราะว่าลูลูช่วยเราไว้นะคะ ก็ดีเหมือนกัน ลูตีถ้าเกิดเรื่องก็รีบตัวพวกเรานะลูก ได้เลยค่ะคุณลุง เอาละคนอื่นก็ไปกันหมดแล้ว เชิญต่อได้เลย รอเดี๋ยวก่อนค่ะ รีบมาช่วยฉันหน่อยด่วนมาก กึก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  ฮ่า นี่เธอ ฟุบ คออ่อนชะมัด เปยเย่คุณลู่เธอเมาแล้ว อย่าให้เธอทำเสื้อคุณเลอะเลย เดี๋ยวผมให้คนไปส่งเธอกลับบ้านดีกว่า ไม่ต้อง อาสะไปผมมาช่วยแล้ว เออเออเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ เออเออคุณชายฉือ อาสะไปที่คุณว่าหมายถึงผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า เออก็ใช่ครับ เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย อาสีมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วอาสะไปจะเรียกให้ฉันมาเพื่ออะไรเนี่ย ไอ้อาสีบังเอิญจังเลยนะครับ จะเรียกนายมางั้นเหรอ เปล่าเปล่าครับผมผมมาผิดที่เอง เอ๊ะอาสะไปวางยาฉันเหรอเนี่ย เออเจอจังจริงรอเดี๋ยวฉันไปด้วย ไอ้อาสีอาสะไปอาสีไปส่งอ่ะ ผมกลับก่อนนะ เฮ้ยพลังทำลายล้างสูงชะมัดเลย บายนะอาสะไป เออเจอจังจริงกลับมานี่นะ กลับมาก่อนโอ้ย กลับมาก่อน เข้าไปเลยถอดรองเท้าด้วย เฮ้ยอย่า ไอ้บ้ากล้าทำร้ายฉันเหรอช่วยด้วย นั่งดีๆสิ อ๋อ ออกรถกลับบ้าน ครับผม <laughs> เอาคุณลูกที่กำลังเมาไม่ได้สติกลับบ้านเนี่ยนะ ผู้ชายนะผู้ชาย ชิไม่คิดเลยนะว่าเวลาเมาแล้วจะเรียบร้อยได้ขนาดนี้ ดื่มน้ำซะ คือคือคือ หมดแล้ว เออ ดื่มเหล้าไม่ได้แล้วทำไมยังดื่มอีกอะ โอ้ จะจะจะร้องไห้ทำไมเนี่ย คุณใจครับทิชชู่ครับ เออ ฉันไม่ได้ด่าเธอเลยนะทำไมร้องไห้แล้วล่ะ เออฟุบเออเออ